เมื่อคืนก็ตกลงมาอีกนะคะทุกคนที่ไหนตกบ้างคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปให้กับแม่ฮาวานะคะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะวันนี้ แวะมาเติมพลัง ด้วยโจ๊ก ก็พยายามจะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆ ขออนุญาตทานโจ๊กก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อย เติมกาแฟทีหลัง อีกนิดนึง แต่ปกติก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ เพิ่งทำงานบ้านเสร็จค่ะ แต่ว่าเสร็จทีเดียวก็ยังไม่เสร็จนะคะ ที่ได้ เราต้องทำกันเนาะ ไม่ว่าก็จะไลฟ์เวลาเดิมนะคะช่วงนี้14 นาฬิกาไก่นะคะทุกคน โจ๊กไก่ใส่ไก่กรอบใส่หมี่กรอบด้วยนะคะ มาทานโจ๊กอร่อย ได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะวันนี้ แวะมาเติมพลัง ด้วยโจ๊กอร่อยกันนะคะทุกคน ปกติพี่วาจะทานโจ๊กแบบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะคะแต่วันนี้ขอ ก็ไม่ว่าก็ยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกครั้งที่มีโอกาสก็ จะไปนั่งหน้าจอเลย เมื่อคืนก็ตกลงมาอีกนะคะทุกคนที่ไหนตกบ้างคะ อร่อยกันนะคะทุกคน ปกติพี่วาจะทานโจ๊กแบบไม่ต้องใส่เครื่องปรุงนะคะแต่วันนี้ขอ อนุญาตทานโจ๊กก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อย เติมกาแฟทีหลัง ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปให้กับแม่ฮาวานะคะ งานซักผ้า ตากผ้ายังรออยู่อีกเยอะเลย เพิ่งทำงานบ้านเสร็จค่ะ แต่ว่าเสร็จทีเดียวก็ยังไม่เสร็จนะคะ งานเยอะจนบางครั้งไม่มีเวลาส่งคลิปเลยนะคะทุกคน เพราะทั้งงานบ้านทั้งงานประจำทั้งงานที่อีกนิดนึง แต่ปกติก็อร่อยอยู่แล้วนะคะ ขออนุญาตทานโจ๊กก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อย เติมกาแฟทีหลัง ก็ไม่ว่าก็ยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกครั้งที่มีโอกาสก็ จะไปนั่งหน้าจอเลย ปกติจะเป็นคนที่ ทานโจ๊กไม่ใส่ ไม่ปรุงเพิ่มนะคะ เพราะว่า อนุญาตใส่พริกป่นนิดนึง แล้วก็พริกน้ำส้มเนาะ ช่วงนี้ขาดความสม่ำเสมอ จนพี่ AI เตือนมา ขออนุญาตทานโจ๊กก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อย เติมกาแฟทีหลัง ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปให้กับแม่ฮาวานะคะ เมื่อคืนก็ตกลงมาอีกนะคะทุกคน ที่ไหนตกบ้างคะ ก็จะอร่อยอร่อยอยู่แล้ว วันนี้ลองปรุงเพิ่มนิดนึง งานซักผ้า ตากผ้ายังรออยู่อีกเยอะเลยให้กันและกันนะคะ เราจะโตไปกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สรุปใส่ครับ
ก็พยายามจะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปให้กับแม่ฮาวานะคะ การ30 นาทีโดยประมาณนะคะเพื่อนๆ ก็ไลฟ์วันละ1 ชั่วโมง อยากจะไลฟ์สัก2 ชั่วโมงเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราอยู่ช่วงที่ ช่วงนี้ขาดความสม่ำเสมอ จนพี่ AI เตือนมา ก็พยายามจะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆ เช้าๆมาเติมพลังด้วยโจ๊กกันก่อนนะคะ วันนี้ยังไม่มีเวลาดื่มกาแฟเลยนะคะทุกคน ช่วงเช้าไม่ค่อยได้ไปหาใครงานเยอะจนบางครั้งไม่มีเวลาส่งคลิปเลยนะคะทุกคน เพราะทั้งงานบ้านทั้งงานประจำทั้งหน้าที่ที่ เมื่อคืนก็ตกลงมาอีกนะคะทุกคนที่ไหนตกบ้างคะ ได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ ทานข้าวกันหรือยังคะวันนี้ แวะมาเติมพลัง ด้วยโจ๊ก ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปให้กับแม่ฮาวานะคะ นั่งหน้าจอมือถือเลยเนาะชมคลิปชม ผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อน ที่กำลังไลฟ์สดด้วยนะคะ ไม่ว่าก็จะไลฟ์เวลาเดิมนะคะช่วงนี้ 14 นาฬิกา ก็พยายามจะทำคลิปให้ได้มากที่สุดนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่ว่าก็ยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกครั้งที่มีโอกาสก็ จะไปนั่งหน้าจอเลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปให้กับแม่ฮาวานะคะ เพิ่งทำงานบ้านเสร็จค่ะ แต่ว่าเสร็จทีเดียวก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็จะอร่อยอร่อยอยู่แล้ว วันนี้ลองปรุงเพิ่มนิดนึง แต่ ถ้าไลฟ์6 โมงอย่างเมื่อก่อนคงไม่ทันแน่ๆเลย ไม่ว่าก็จะไลฟ์เวลาเดิมนะคะช่วงนี้ 14 นาฬิกา เพิ่งทำงานบ้านเสร็จค่ะ แต่ว่าเสร็จทีเดียวก็ยังไม่เสร็จนะคะ ที่ได้ เราต้องทำกันเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ งานบ้านเยอะเลยนะคะ ดีว่าเปลี่ยนเวลาไลฟ์มา เป็นบ่าย 2:30นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็สนับสนุนกันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปให้กับแม่ฮาวานะคะ <laughs> นั่งหน้าจอมือถือเลยเนาะชมคลิปชม ผู้สนับสนุนแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อน ที่กำลังไลฟ์สดด้วยนะคะ ช่วงนี้ขาดความสม่ำเสมอ จนพี่ AI เตือนมา อนุญาตใส่พริกป่นนิดนึง แล้วก็พริกน้ำส้มเนาะ ก็ไม่ว่าก็ยังเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะทุกคน ทุกครั้งที่มีโอกาสก็ จะไปนั่งหน้าจอเลยไม่ว่าก็จะไลฟ์เวลาเดิมนะคะช่วงนี้ 14